หน้าเลื่อนนะครับ ปี11หลักการพิจารณาเป็นแบบไหนนะ
หยิบเหรียญขึ้นมานะครับเพื่อนๆจดจำใบหน้านะครับ อันนี้คือปี11นะครับนี่ปี11เนี่ยจะมีหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นหน้าขี่คอนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ บริเวณ ข้างใบหูของหลวงปู่นะครับนี่ครับเห็นไหมบริเวณ ข้างหูหลวงปู่นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเดี้ยเลยนะครับนี่อันนี้จะชัดเลยนะครับ นี่นะเห็นไหม บริเวณเส้นหน้าผากนะครับ นี่เห็นไหมการแกะเห็นไหม เห็นการแกะแม่พิมพ์นะครับไหลๆลงมานะครับ นี่ครับ แน่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ จะมีเป็นเส้นวิ่งนะครับ เป็นซี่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 ลงไปนะครับ ตามร่องนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ เหมือนเราดูหลังหนังสือเลยนะครับ โอ้โห ไม่เห็นได้ยังไงครับ เพื่อนๆเห็นหรือยัง มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะ เหรียญนี้จะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มีไหมเพื่อนๆเห็นหรือยังนะครับ เห็นไหม ลากลงมานะครับ เนี่ยในสภาพสวยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ดูนะคำว่าหลวงพ่อนะ อาจจะยาวสักนิดนะครับ แต่ผมจะไปตัดให้สั้นหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นยังไง นี่นะครับ เอาไว้ทบทวนเหมือนผมเองก็ทบทวนนะครับ เขาจะมีปี 2509 นะครับ แต่จะไม่ใช่หน้านี้นะครับ ข้างหลังข้างล่างเขาจะเขียนว่า 2509 นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะ ตัวตัดฝั่งนี้เนี่ยนะครับ เขาจะเด้งขึ้นมานะครับไหมครับ ถ้าเรามองมุมนี้ปุ๊บ เราจะเห็นทันทีนะครับ ปุ๊บ เพื่อนๆเห็นไหม ว่าเขาจะเป็นปีกออกมานะครับ เนี่ยตรงนี้ ด้านหลังจุดดูเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแค่บางจุดนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ กระแสนะครับ เขาเรียกว่ากระแสพระปั๊มนะครับ หูเหรียญเป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่เห็นไหม เห็นรอยพับไหมครับ นี่มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะ เห็นไหม โอ้โห เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ นี่ อีกหนึ่งจุดนะครับ บริเวณสถูปนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้เล็บนะ นี่นะครับ บริเวณสถูปนี้ก็จะเป็นเส้นสัตว์ออกกันนะ โอ้โห เป็นไง เหมือนมีแบบ เขาเรียกว่าเหมือนมีออร่าออกมาเลยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งมีหรือเปล่า โอ้ มีไหมเอ่ยนะครับ กระจุยกระจายเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยดูง่ายนะครับ ขอบคุณครับ